สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Final Fantasy 14 นะครับในวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะมาพูดถึงนั้นก็คือเรื่องของการเก็บเลเวลในเกมนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บเลเวลนะครับได้โดยวิธีไหนบ้างนะครับหลักๆแล้วนะครับในเกมนี้การเก็บเลเวลเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2 part หลักๆด้วยกันก็คือการเก็บเลเวลตัวละครหลักของเราหรือว่าอาชีพหลักของเรานะครับในแบบที่ 2 ก็คือการเก็บเลเวลของอาชีพเสริมของเรานะครับหรือว่าอาชีพที่ 2 รองลงมานะครับ3 4 5 ว่าไปเลยทั้งอาชีพแบบ Gathering นะครับทั้งอาชีพแบบ Crafting รวมไปถึงอาชีพแบบ Combat หรือว่าแบบสายผจญภัยนะครับเพราะว่าในการเก็บเลเวลนะครับอาชีพที่ 2 รองลงมาเนี่ยมันจะมีโบนัส EXP ให้นะครับในเกมนี้อาชีพที่มีเลเวลสูงที่สุดอาชีพแรกนะครับจะเป็นอาชีพที่เก็บยากที่สุดนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่า วิธีแรกเลยนะครับนั่นก็คือการทำ Main Scenario Quest นะครับหรือว่า Quest หลักของเรานั่นเองการทำ Quest หลักของเราเนี่ยมันให้ Reward EXP กับเราค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าโดยหลักๆแล้ว Main Scenario Quest หรือว่า Quest หลักของเราเนี่ยมันก็จะให้เราไปลง dungeon นะครับไปลง Trial ไปตีบอสไปไล่ตี monster ต่างๆนะครับรวมถึง Reward รางวัล EXP ที่มันได้จาก Quest เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเราทำแค่ Quest หลักของเราไปเลยนะครับเลเวลเราก็จะทันตัว Quest พอดีนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างอื่นเลยทำแค่ Quest หลักเลเวลมันก็จะ level up ทันกับ quest พอดีนะครับเพราะว่า Main Scenario Quest เนี่ยหลักๆแล้วมันก็มี level limit อยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าเราถึงเลเวล20 เราจะทำ quest นี้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วคือเลเวลมันจะทันกันพอดีนะครับต่อมาวิธีที่2เนี่ยก็คือการทำ Hunting Log นะครับ Hunting Log นะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันคือการให้เราออกไปจัดการกับ monster ที่เขากำหนดมานะครับว่าเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งวิธีการทำ Hunting Log หลักๆนะครับก็คือเปิดหน้าจอ Hunting Log ขึ้นมานะครับมันก็จะบอกเลยว่าการที่เราเป็นอาชีพอะไรนะครับเราต้องไปตี monster ตัวไหนนะครับแล้ววิธีการที่เราจะไปตี monster เนี่ยมันก็ยังจะบอกอีกนะครับว่า monster ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับให้เราเอาเมาส์นะครับชี้ตรงที่ตำแหน่ง monster นะครับมันก็จะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ใน location อะไรนะครับอยู่ใน map อะไรแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเปิดหาใน map นะครับว่าพื้นที่อันนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ไปตรงพื้นที่นั้นเราก็จะเจอ monster ตัวนั้นเลยนะครับมันจะมีสัญลักษณ์เป็นแบบกลมๆอยู่บนหัว monster อันนั้นแปลว่ามันอยู่ใน Hunting Log ของเรานะครับเราก็ตี monster ตัวนั้นเราจะได้ EXP โบนัสมานะครับ วิธีต่อมานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับในการ level up ตัวละครของเรานะครับนั่นก็คือ Duty Roulette นะครับ Duty Roulette เนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับตอนที่เราเลเวล16 ซึ่งนะครับมันจะเป็นการที่เราเนี่ยสุ่ม Random Party นะครับลงไปสู้กับ monster ใน dungeon นะครับตี monster ใน dungeon ให้ตายให้หมดเพื่อที่จะเป็นการเก็บเลเวลนะครับแล้วการลง Duty Roulette เนี่ยมันยังจะมีโบนัส EXP รายวันอีกนะครับคือ Roulette แต่ละตัวเนี่ยถ้าเราทำวันละครั้งนะครับครั้งละอันมันก็จะมีโบนัส EXP ให้นะครับแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะมีแค่ Duty Roulette Leveling นะครับแต่พอเราถึงเลเวล50 แล้วเราจะปลดล็อก Roulette ของดันเลเวล50 นะครับปลดล็อก Roulette Trial นะครับปลดล็อก Roulette Main Scenario Quest ปลดล็อก Alliance Raid นะครับ Normal Raid อันนี้ก็จะได้ EXP มากขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราจะมีแค่ Leveling ไว้ก่อนเลยผมก็แนะนำว่าอันนี้เนี่ยให้เราทำทุกวันเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีโบนัสรายวันให้เราด้วยนะครับ และอย่างที่ 4 ต่อมานะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ตัวผมเองเนี่ยเล่นมาตั้งนานนะครับ ไม่รู้ว่ามีสิ่งนี้นั่นก็คือ Challenge Log นะครับ Challenge Log เนี่ยมันจะเป็นประมาณว่า Achievement รายสัปดาห์นะครับ ให้เราไปจัดการอะไรต่างๆ มันก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ ทั้ง phase นะครับ ไป join phase 10 ครั้ง phase เนี่ยคือการให้เราไปจัดการ monster นะครับ โดยหลักๆแล้วถ้าเพื่อนๆเปิด map ขึ้นมาแล้วเห็นเป็นสีชมพูอยู่ตาม map ต่างๆ อันนั้นคือมี event phase นะครับ เป็นอีเวนต์เล็กๆนะครับใน map ต่างๆโหวตเพื่อนๆนะครับ เวลาเราจบดันด้วยกันแล้วเนี่ย มันจะมีการให้โหวตปาร์ตี้นะครับ คอมเมนต์ player อื่นๆ ว่าเขาดีไหมเก่งไหมนะครับ อันนี้โหวต5ครั้งเราก็จะได้ EXP ฟรีๆ มาเลยนะครับ ลง dungeon 5 ครั้ง ลง guild head 10 ครั้งนะครับทำ leave quest 20 ครั้งอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะได้โบนัส EXP มาด้วยเป็นรายสัปดาห์ ซึ่งผมมองว่าอันนี้เป็นโบนัส EXP ที่ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยทำตัว Challenge Log เนี่ยทุกอาทิตย์เลยนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของโบนัส skill กันบ้างดีกว่านะครับโบนัส skill เนี่ยหลักๆแล้วมันก็จะได้มาจากหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมบอกไปนั่นก็คือการ level up อาชีพที่2นะครับซึ่งถ้าเรา level up อาชีพที่2เนี่ยมันจะมีโบนัส EXP อยู่นะครับซึ่งอาชีพที่ 2 ของเราเนี่ยเลเวลต้องน้อยกว่าอาชีพที่สูงที่สุดของเรานะครับสมมติว่ายกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยผมมีซามูไรอยู่ที่เลเวล69นะครับถ้าทุกตัวที่เลเวลน้อยกว่า 69เนี่ยก็จะได้โบนัส EXP หมดเลยนะครับซามูไรของผมเนี่ยจะไม่ได้เพราะว่ามันจะเลเวลสูงที่สุด ซึ่งโบนัส EXP เนี่ยมันจะได้นะครับ 100% ถ้าตัวละครที่ 2 ของเรานะเลเวลอยู่ที่1ถึง69นะครับแต่ว่าถ้าเลเวลมากกว่า 70 ขึ้นไปแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ยังน้อยกว่าอาชีพที่1นะครับในกรณีที่อาชีพที่ 1 เราเลเวลเต็มแล้ว 80 เนี่ยแต่ตัวที่ 2 เราเลเวล 70 71 นะครับเราจะได้แค่ 50% แล้วนอกจากนี้นะครับมันยังมีโบนัส EXP มาจากอย่างอื่นอีกนะครับก็คือการกินข้าวนะครับการกินอาหารอาหารเนี่ยมันจะได้มาจาก quest ต่างๆ หรือว่าเราทำขึ้นมาเองก็ได้นะครับ craft ขึ้นมาจากอาชีพ cook นะครับหรือว่า culinary มันจะได้โบนัส EXP อีก 3% นะครับผมก็แนะนำว่าทุกครั้งที่เราไปลงดัน หรือว่าไม่ว่าทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะให้เรากินข้าวไว้ด้วยนะครับจะได้โบนัส EXP 3% โบนัส buff จาก Free Company นะครับอันนี้ก็จำเป็นต้องเข้ากิลนะครับหรือว่า Free Company FC นั่นเอง มันจะได้ประมาณ 5-10% นะครับแล้วแต่ว่าเขากดใช้ buff เลเวลอะไรนะครับมี 1 2 3 1 ได้ 5%นะครับเลเวล2ได้ 10%เลเวล3ได้ 15%นะครับและต่อมานะครับที่ทุกคนสามารถทำได้เลยนั่นก็คือ resting EXP นะครับหรือว่า EXP ที่ได้มาจากการพักผ่อนนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูที่หลอด EXP ของเรานะครับเวลาเราออกจากเกมเนี่ยแล้วกลับเข้ามามันจะมีหลอด EXP ที่เป็นสีเข้มขึ้นมานะครับ ตรงนั้นแปลว่าจนกว่า EXP เราจะ reach จนหมดหลอดนั้นเนี่ย เราจะมี EXP ที่บวกขึ้น 50% นะครับ ถ้าเรา rest ในเมืองนะครับ หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบปลอดภัยครับ ตอนที่เราออกจากเกม log out จากเกมแล้ว เราจะสังเกตได้จากที่มันมีสัญลักษณ์ดวงจันทร์ขึ้นที่ EXP หลอด EXP ของเรานะครับ แปลว่าอันนั้นเนี่ยเราจะได้ resting EXP มานะครับ ก็จนกว่าจะครบหลอดตรงนั้นแหละ EXP ของเราจะบวกขึ้น 50% นะครับ ก็คือเก็บเวลเร็วขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายนะครับที่ผม คิดว่าทุกคนน่าจะได้มาเหมือนกันนั่นก็คือ Brand New Ring นะครับ อันนี้เป็นแหวนนะครับ ถ้าเลเวลต่ำกว่าเลเวล30 เนี่ย แล้วเราใส่แหวนตัวนี้นะครับ เราจะได้ EXP โบนัสเพิ่มขึ้น 30%นะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้มาจาก Main Scenario Quest สักอันหนึ่งในช่วงแรกๆนะครับ อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้มาเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันยังมีแหวนตัวอื่นอีกนะครับ ที่แบบบวก EXP 30%นะครับ แต่ว่ามันได้มาจากการ Pre-order Shadowbringers นะครับ แต่ผมก็ไม่มีเหมือนกัน อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ โดยสรุปหลักๆแล้วนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นวิธีที่ผมทำอยู่โดยปกตินะครับทำ quest หลักนะครับ Hunting Log Daily Roulette นะครับ Challenge Log แล้วก็ตัวโบนัส EXP ต่างๆนะครับที่ได้มาจาก buff ต่างๆเลย แล้วหลังจากนี้นะครับผมก็จะบอกวิธีอื่นนะครับที่ผมยังไม่ได้ลองทำดูนะครับแต่ผมลองหาข้อมูลมาเขาบอกว่ามีวิธีแบบนี้ด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่ามันเหมาะกับการ level up อาชีพที่2นะครับแต่จริงๆแล้วใครจะใช้วิธีนี้นะครับในการ level up อาชีพแรกก็ได้เหมือนกันนะครับวิธีต่อมานะครับก็คือการทำ Leap Quest นะครับ Leap Quest เนี่ยมันจะปลดล็อกที่ level 10 นะครับหลักๆแล้ว Leap Quest เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับเป็นไพ่อยู่ที่ NPC เราไปคุยกับ NPC คนที่มีไพ่บนหัวเนี่ยเขาก็จะให้ Quest กับเรามานะครับเราจำเป็นจะต้อง initiate Leap Quest ก่อนนะครับก็คือกดเริ่ม Quest ไม่นั้น Quest มันจะไม่ทำงานนะครับมันจะไม่เหมือน Quest ปกติ คือเราไปตีได้เลย แต่อันนี้มันต้องกดเริ่มต้น Quest ก่อนนะครับพอเรากดเริ่มต้น Quest ปุ๊บมันก็จะมี monster ออกมานะครับเยอะแยะมากมายเลยให้เราไปจัดการนะครับไปเก็บเห็ดบ้างไปตีเห็ดบ้างอะไรประมาณนี้ก็จะได้โบนัส EXP มานะครับมันน่าจะเหมาะกับการ level up พวกอาชีพที่เป็นสาย craft แล้วก็สาย Gathering นะครับผมคิดว่าตัว Leap Quest เนี่ย อีกหนึ่งวิธีต่อมานะครับ นั่นก็คือการลง Deep Dungeon ครับผม Palace of the Dead ซึ่งไอ้ Deep Dungeon นี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นมินิเกมในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ผมลองไปเล่นดูนะ มันคือการที่ให้เราเอาตัวละครของเราเนี่ยไปเริ่มต้นเล่นใหม่ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับ ภายใน Deep Dungeon และเลเวลเนี่ยมันจะขึ้นเร็วกว่าปกตินะครับ แต่ว่ามันจะได้โบนัส EXP กับตัวละครจริง ๆ ของเรามาด้วย Palace of the Dead นะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันจะ unlock ตอนที่เราจบ Main Scenario Quest Level 17 นะครับมันจะอยู่ตรงกราดาเนียนะครับเราต้องไปที่ Map Quarry Mill ใน South Shroud นะครับ มันจะมี NPC ตัวนี้เป็นคน Initiate Palace of the Dead ให้กับเรานะครับ เราสามารถลงคนเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะลงกับ Random Party ก็ได้เหมือนกัน แล้วข้อดีของมันก็คือมันไม่จำเป็นต้องมี role มี tank มีอะไรนะครับ ก็คือลงเป็น DPS 4 คนเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ หลักๆ แล้วเราลงไปปุ๊บ เราก็จะกลายเป็นตัวเลเวล1เลยนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่แรกเลย ใครอยาก level up อาชีพไหนก็เปลี่ยนเป็นอาชีพนั้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงไปมันจะมี slot save ให้ด้วยนะครับ เหมือนเป็นมินิเกมเป็น 2 สล็อต ก็ให้เรานึกว่าเราเล่น PS1 แล้วกัน มันเหมือนกับ PS1 เลยนะครับ มีสล็อตเกม 2 สล็อตนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีทั้งหมด 50 ชั้น 60 ชั้นนะครับ อันนี้ผมก็ยังลงไม่ถึงเหมือนกัน ลงได้แค่ 30 ชั้นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากจะลอง Palace of the Dead นะครับ และอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับนั่นก็คือ Quest Beast Tribe นะครับหรือว่า Quest ของพวกชนเผ่าต่างๆใน map ต่างๆนะครับ Quest นี้นะครับมันจะได้ EXP ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะ reward เราให้กับ Currency หรือว่าหน่วยเงินของพวกชนเผ่านี้นะแล้วเราสามารถเอาไปเพิ่ม reputation ของเราได้นะครับรวมไปถึงยังเอาไปแลกสัตว์ขี่ได้อีกด้วยนะครับถ้าเรามี reputation ที่เต็มแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าให้ทำไว้ก็ได้นะครับเป็นประมาณเป็นเนื้อเรื่องรองในเกมนะครับที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับชนเผ่าต่างๆใน map ต่างๆนะครับซึ่งพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีชนเผ่าอยู่นะครับทุกพื้นที่เลยมันจะปลดล็อกตอนที่เราเลเวลประมาณ 41 นะครับ Main Scenario Quest Level 41 มันจะแบ่งออกเป็นตามภาคนะครับภาค Realm Reborn Heavenward Stormblood แล้วก็ Shadowbringers นะครับและต่อมาอีก 2 วิธีสุดท้ายนะครับ 2 วิธีนี้เนี่ยมันจะไปผูกกับ Grand Company ของเรานะครับคือเราจะเป็นจะต้องมี rank นะครับใน Second Rank Lieutenant ก่อนนะครับหรือว่าเป็นผู้กองเป็นร้อยโทนี่แหละใน Grand Company นะครับถึงเราจะสามารถทำ2อย่างนี้ได้ อย่างแรกนั่นก็คือ Squadron นะครับ Squadron เนี่ยก็คือการที่เราจะจัดกลุ่ม Squad ของเรานะครับเพื่อที่จะไปลงปาร์ตี้ dungeon กับเรานะครับซึ่งไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันเป็น AI เป็นบอทนะครับเราไม่จำเป็นต้องไป queue up กับคนธรรมดานะครับถ้าใครเล่นเป็น DPS ก็จะเห็นว่าการ queue up รอคิวเนี่ยจะนานมากนะครับในเกมนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะลง dungeon ไหนเป็นพิเศษนะครับเราก็มา level up Squadron ของเราก็ได้แล้วเราก็ให้เราเนี่ยลงไปกับบอทนะครับแล้วบอทพวกนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับคนปกติเลยเราสามารถสั่งให้เขาเดินได้นะครับมีตัวแท้งมีตัว heal นะครับเราเล่นเป็น DPS ก็ได้เหมือนกันนะครับมันจะปลดล็อกตอนที่เราเลเวล 47 แล้วนะครับ Squadron เนี่ย และสุดท้ายก็คือ The Hunt นะครับ The Hunt เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Hunting Log เลย แต่ว่าจะเป็นการไปล่าบอสตามที่เขากำหนดมาจาก Grand Company นะครับ มันจะปลดล็อกตอนที่เราเลเวล 50 นะครับ มันจะมี Mark Build กับเป็น Elite Build นะครับ Elite Build เนี่ยมันเป็นการให้เราไปล่าบอสนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูใน map มันจะมีพวกบอสตัวเล็กๆอยู่นะครับที่เป็นเลเวล 50 แต่ว่ามันไม่ควรจะอยู่ตรงเนี้ย monster level 18 แต่มีบอสเลเวล 50 อยู่นะครับElite Boss ก็คือไอ้พวกนี้แหละให้เราไปจัดการตาม map ต่างๆนะครับ มันก็จะได้ EXP โบนัสมาด้วยเหมือนกัน โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการเก็บเลเวลที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับทั้งมือใหม่มือเก่าเลยนะครับหลายเรื่องนะครับที่ผมลองหาข้อมูลมาเนี่ยผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับทั้ง Palace of the Dead นะครับมีคนมาบอกผมว่ามันมีวิธีนี้ด้วยนะครับตอนที่ผมไลฟ์เกมนี้นะครับ Squadron ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับตอนทำคลิปนี้ไม่เคยรู้เหมือนกันว่ามีอันนี้นะครับ The Hunt Beast Thrive นะครับที่ผมไม่เคยทำเลยเหมือนกัน ก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับเป็นอีกหนึ่ง mechanic ของเกมนะครับที่ทำให้เราเล่นเกมได้อย่างไม่น่าเบื่อนะครับโอเค ถ้ายังไงวันนี้นะครับเป็นแมสก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ